Hello สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับคุณครูอิ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอิ๋มก็จะมาสอนคำว่า like to want to and can นะคะทำไมอะคะทำไมเราไม่ใช้ like อย่างเดียว เช่น I like cat I like dog อย่างเงี้ยนะคะ I like ice cream อย่างเงี้ยนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะเด็กๆ ถ้า like เฉยๆ ถ้า like เหมือนเห็นไหมที่ครูพูดตามไปคือจะเป็นคำนามหมดเลยนะคะ ถ้า like เฉยๆ เราจะตามด้วยคำนามนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ เราจะตามด้วยคำกริยานะคะคำกริยาเราจะต้องใช้คำว่า to มาเชื่อมนะคะ ซึ่งคำกริยาต่อไปนี้นะคะคำที่แสดงอาการอะไรทุกอย่างนะคะ ต่อไปนี้เราจะต้องใช้ to เชื่อมนะคะ ใช้ like to want to ส่วน can เนี่ยไม่ต้องนะคะ can ก็คือ can ไปเลย like แปลว่าอะไรคะเด็กเด็กชอบนะคะ want แปลว่าต้องการหรืออยากนะคะ can แปลว่าสามารถนะคะ หรือได้ทำได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ที่ใช้กับคำพวกนี้ก่อนนะคะคำแรกนะคะเด็กๆพูดพร้อมคุณครูเลยนะคะ อ่านไปพร้อมกันนะคะ read read a book ลองพูดสิคะ read a book แปลว่าอะไรคะ อ่านหนังสือนะคะคำต่อไปนะคะ play sport play sport นะคะ เล่นกีฬานะคะ ไปเดี๋ยวนิดนึงนะ play football play football เล่นฟุตบอลนะคะ play game หรือ play a game นะคะ play game นะคะ play guitar play guitar นะคะ หรือ play a guitar นะคะ ได้นะ ได้หมดนะ ต่อไปนะคะ draw นะคะ draw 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 นะคะ draw ก็คือวาดรูปนะคะ swim นะคะ เป็นคำกริยาหมดเลยนะคะ swim นะคะ sing sing ร้องเพลงนะคะ dance dance oh I love dance นะคะ โอเค watch TV watch TV ดูหนังหรือว่าดูทีวีนั่นแหละนะคะ clean นะคะ clean นะคะทำความสะอาดนะคะ cook cook ทำอาหารนะคะ go shopping go shopping ไปซื้อของนะคะ listen to music listen to music คำพวกนี้คุณครูสอนไปหมดแล้วนะคะ จริงๆแล้วกลับไปดูคลิปต้นๆนะคะคุณครูสอนไปหมดแล้วนะ listen to music ฟังเพลงนะคะ exercise นะคะ exercise ช่วงนี้ต้อง exercise นะคะ ป้องกันโควิด -19 นะคะโควิด -19 นะคะครูอิ๋มก็ออกกำลังกายทุกวันนะ วันละ 30 นาทีนะคะ แต่ก็ยังไม่ผอมเลยนะคะ กะจะผอมอยู่นะตอนนี้นะ Student sorry study study นะคะ เรียนนะคะ take a picture หรือ take a photo ก็ได้นะคะ take a picture หรือ take a photo นะคะ ก็แปลว่าถ่ายรูปนั่นเองนะคะทีนี้เรามาทดสอบนะคะ เด็กๆทดสอบนะคะ ก็คือเราจะมาแต่งประโยคนะคะ ที่เกี่ยวกับ like to นะคะ want to แล้วก็ can นะคะ ซึ่งประโยคที่คุณครูอิมให้ไปเมื่อกี้นะคะverb ก็คือคำกริยานะคะ ที่คุณครูอิมให้ไปทุกคำเมื่อกี้เราเอามาใช้ได้หมดเลยนะคะ เอามาใช้กับ like to want to ได้หมดนะคะ แต่นี้ครูจะทำคือยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ยกตัวอย่างเนาะคำแรกลองฝึกอ่านด้วยกันสิคะ I like to read a book. I like to read a book แปลว่าอะไรคะเด็กๆ ฉันชอบอ่านหนังสือนะคะ ฉันชอบอ่านหนังสือ โอเค เด็กๆชอบไหมนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูคลิปนะคะ ดูคลิปเอาก็ได้นะแต่ก็ต้องอ่านด้วยนะคะ ฝึกอ่านด้วยเดี๋ยวอ่านไม่ออกนะ โอเค I like to play sport. I like to play sport. ฉันชอบอะไรคะ ฉันชอบเล่นกีฬานะคะคำที่ต่อด้วย like to นะคะ I like to play football. I like to play football. ฉันชอบเล่นฟุตบอลนะคะ I like to play game หรือ I like to play a game นะคะ to play a game นะคะฉันชอบเล่นเกม อันนี้เด็กๆชอบใช่ไหม I like to play guitar หรือ I like to play a guitar นะคะ ฉันชอบเล่นกีตาร์นะคะต่อไปใช้ like to แล้วเราก็ใช้ want to นะคะ ทีนี้ want to นะคะ I want to draw ฉันต้องการวาดรูปหรือฉันอยากวาดรูปนั่นเองนะคะ ฉันอยากวาดรูปนะคะ want to คืออยากทำนั่นแหละนะคะ อยากทำอันเนี้ยนะคะ I want to draw นะคะ ฉันอยากวาดรูปนะคะต่อไป I want to swim ฉันอยากว่ายน้ำนะคะ แต่ครูdon't like นะ don't want นะ เพราะว่าครูว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ I want to sing. I want to sing นะคะ I want to sing ก็คือฉันต้องการหรือฉันอยากร้องนะคะ ฉันอยากร้องเพลงนะคะ I want to sing a song นะคะครูก็อยากร้องนะคะ ชอบร้อง ชอบร้อง I want to dance โอเค I want to dance. Dance คืออะไรฉันอยากเต้นนะคะ I want to watch TV. I want to watch TV. ฉันอยากดูทีวีนะคะ I want to clean อันนี้อยากไหม <laughs> อยากเป็นบางครั้งนะคะ ถ้าสกปรกเราก็ต้องอยากนะฉันอยากทำความสะอาดนะคะ I want to clean นะคะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะเหลือ can ใช่ไหมการใช้ can นะคะ can ไม่ต้องใส่ to ตามนะคะ เด็กๆนะ I can cook can แปลว่าสามารถใช่ไหมคะ หรือเราจะว่าฉันสามารถทำอาหาร หรือนะคะ ฉันทำอาหารได้นั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่บอกว่าฉันสามารถทำอาหารนะ เด็กๆ I can นะคะ I can cook I can cook ฉันทำอาหารได้นะคะ ต่อไป I can go shopping I can go shopping ฉันอะไรคะฉันไปซื้อของได้นะคะ ฉันสามารถไปซื้อของนั่นแหละนะคะ I can listen to music I can listen to music นะคะ โอเค I can exercise นะคะ I can exercise ฉันออกกำลังกายได้นะคะ ต่อไป I can study I can study English จริงไหม I can study English ถ้าเรียนแล้วเราก็ can แน่นอนนะคะเราฉันเรียนได้นะคะ โอเค คำสุดท้ายนะคะ I can take a photo หรือ I can take a picture นะคะ I can take a photo หรือ I can take a picture ก็ได้นะคะ ฉันถ่ายรูปได้นะคะ ถ้ามีกล้องก็ถ่ายได้หมดเลยเนาะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะในการใช้ like to นะคะ want to แล้วก็ can นะคะ เด็กๆก็ไปฝึกนะคะ แล้วก็จำให้ได้นะคะ โดยเฉพาะพวก verb ต่างๆนะคะคำกริยาต่างๆที่เขาจะเอามาใช้นะคะ ถ้าเด็กๆจำได้เด็กๆก็สามารถที่จะเรียนรู้นะคะ ได้เก่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เด็กๆก็ฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนนะคะ ยิ่งปิดเทอมนะ เราไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะคะเรา stay at home นะคะ เราอยู่บ้านนะคะ stay home นะคะ เราอยู่ที่บ้านนะคะ ช่วงนี้เนาะเด็กๆก็ช่วยกันนะคะ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็ฝึกเรียนภาษาอังกฤษไปกับคุณครูด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ see you bye.